งานทอข้างล่างเนี่ยถ้าได้สัมผัสแบบไม่บุผ้ากาวเนี่ยดีมากค่ะ เป็นงานที่ทอแน่นมากแล้วก็ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะไม่ได้บุกาวแน่นสวยแล้วก็ทนลายข้างในเนี่ยค่อนข้างวิจิตรค่ะ สังเกตคนทอจะเล่นเห็นไหมคะ ดูค่อยๆขึ้นลงขึ้นลงจากลายข้างในให้มีความวิจิตรนกนะคะ เป็นนกคาบที่ ลายเส้นนะคะ เป็นขึ้นหนึ่งลงหนึ่งลายเส้นเล็กมากนะคะ แล้วก็ ผืนนี้ค่ะ เป็นดำแดงซึ่งสวยมีเสน่ห์ต้องตาเลยล่ะค่ะ คุณลินเห็นครั้งแรกก็ต้องตาเลย เป็นผ้าซิ่นตีนจกจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ ใช้เวลาทอประมาณ1 เดือนเราเลือกใช้ผ้าฝ้ายค่ะ อันนี้ค่ะเรียกว่าซิ่นตะวานะคะ ในการทอซิ่นตะวาบริเวณที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเกิดจากการเข็นมือนะคะ เข็นได้ ประกอบด้วยด้ายสีขาวสีแดง สีดำและสีเหลืองนะคะ เข็นจนเป็นริ้วรอยลวดลายคล้ายหางกระรอกแบบนี้เลยนะคะ เข็นแล้วก็ก่อนนำมาทอค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือผืนเต็มๆนะคะ หัวดำตัวดำริ้วทองนะคะ เชิงดำลายนะคะ อันนี้เรียกว่าลายน้ำอ่าง การเรียกชื่อผ้าให้เรียกตามลายที่อยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้ลายน้ำอ่างซึ่งองค์ประกอบครบค่ะ นกคุ้ม คุ้มลูก คุ้มเต้า คุ้มเหย้า คุ้มเรือน คุ้มพี่ คุ้มน้อง คุ้มสามีภรรยา นกคาบ ดอกหมี่ฟันปลาเครือขอนะคะ มาที่ดอกน้ำอ่าง แล้วก็องค์ประกอบมาที่เครือขอฟันปลาดอกหมี่ นก คาบนะคะ แล้วมาที่สร้อยสาสร้อยสาก็เป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ถี่มาก อันนี้คุณผู้ชมได้ไปครูรินการันตีว่าคุณผู้ชมไม่ผิดหวัง ไม่เท่านั้นนะคะ ผืนนี้ยังมีความพิเศษนะคะ เราทำย่ามค่ะคุณผู้ชม ย่ามก็เป็นย่ามตีนจกสีเดียวกันเลยนะคะทำมาเพื่อกันและกันแบบนี้เลยนะคะ คู่กันค่ะ ซึ่งคุณสามารถสะพายออกงานได้คู่กัน สวยเป๊ะลงตัวตามแบบฉบับผ้าสุโขทัยแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม สนใจนะคะทักถามถ่ายครูรินเข้ามาได้ การันตีว่า2ชิ้นนี้นะคะ พิเศษแน่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ